เขาก็ยิบยิบกินต่างหาก
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ ยายอ้วนมาขอนแก่น กำลังสิกินข้าวเด้อค่ะเด้อแกงขี้เหล็กนั่นล่ะแกงขี้เหล็ก
อ่ะได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ที่ลงคลิปมันน่ะ กินข้าว
ได้ไหม
เนี่ย ยายกำลังกินอยู่เลยแกงขี้เหล็ก แซ่บบ่แม่
แซ่บ
โอ้ยยายว่าแซ่บว่าซั่น
แกงพื้นบ้านแซ่บอร่อยจังจ้า
เบิ่งพี่ตั้มพี่ตั้ม ป้าต้อมแซ่บบ่ป้าต้อมตำบักทั่ว
ตำบักทั่ว ไปกินกับตอนปลาแดก
ตำบักทั่วกับ
แซ่บ
ดอกอัญชันโอ้ยจะเป็นแซ่บคัก
โอ้คำเข่าก็ใหญ่ป่ะ
จะมันเข้ากันคักพุ่นน่ะเห็นบ่
ป่ะเบิ่งคำเข่าได้ป่ะ
โอ
นี่ตอนปลาแดกความแซ่บแซ่บ
้ย ใส่ตอนปลาแดกใหญ่ๆ
มก
พุ่นน่ะ
มกปลาสวาย
มีแกงขี้เหล็กมีหมกปลา
มกปลาสวาย
มี หมูหวาน
มกปลาสวาย
มีแคบหมู
มกปลาสวายด้วย
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันเด้อ
กินอยู่อาสา
แซ่บ
จ้ะ
กินอยู่ภาคอีสานได้จ้า
แซ่บแซ่บนะ
แซ่บแซ่บว่าซั่น
ข้าวเหนียวจ้ำแซ่บอีหลี
ภาคอีสาน
เบิ่งคุยเบิ่งกันนะแซ่บบ่
โอ้แซ่บหลาย
โอ้ยเป็นตาแซ่บคักแซ่บแน่อีหลีตัวเนาะ เบิ่งพุ่นน่ะยายเรากิน
โอ้ยแซ่บ
โอ้ยแซ่บคักว่าซั่นยายว่า
แซ่บ
เอา
มาแบบนี้
เอามาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อมากินนำกันเด้อ
บอกพี่น้องอยู่ญี่ปุ่นให้นะ
พี่น้องอยู่ประเทศไทยอยู่ต่างประเทศ ก็เด้อมากินนำกันเด้อแกงขี้เหล็กใส่หนัง
หนัง
จักวันแกงหนังใส่ขี้เหล็กหรือว่าแกงขี้เหล็กใส่หนังดอกหนังหลายกว่าขี้เหล็ก เห็นบ่พี่น้อง ผักขี้เหล็กบ่มีมีแต่หนัง
ตัวตัว อืมเขาก็ได้ตลอด
มาเด้อมาแสบนำกันเด้อ ยายเราแสบแห้ง แสบคักแสบแน่แล้วบ่ พูดนะฟังเสียงเรายำหมูแคบหมูติละ
เดี๋ยวเรายังดีอยู่เลย
เออ เราสิแปดสิบเลยเด้ นั่งยำกุมกุมเสืออยู่ <laughs> เออ
ใหญ่นี่ก็หกสิบเอ็ดแล้วเด้แม่ใหญ่ ใหญ่นี่ก็หกสิบเอ็ด
ไม่ใช่เนี่ยหกสิบเอ็ดป้า
ไม่ใช่นี่เจ็ดสิบเก้าเขาแล้ว
ป้าต้อม ยายแล้ววันละเจ็ดสิบเก้าเราเด้อสิแปดสิบแล้วค่ะ แต่แล้วก็ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่
เตะปีบดังตุ้มอยู่
เตะ เตะปิบดังปังแล้ว
เรากินอาหารภาคอีสานมากัน
เออ เออ อาหารบ้านๆเฮาบ่มี
อาไปเก็บกินเอง
สารพิษ ปลอดสารพิษเด้อค่ะเด้อผักขี้เหล็กสมุนไพรชั้นยอด พูดน่ะ อ่ะสดแม่สด
ไปเกี่ย
สดคำใหญ่ๆ
คำใหญ่แล้ว
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพูดน่ะพี่น้อง โอ้ แซ่บคัก
กินนั่งล้วนๆเลยแซ่บ
เออเออเพิ่งมาเพิ่ง
โอ้ยแซ่บ
เพิ่งมา อุ้ยสุดยอดเลย ขมอำลำเพราะว่า
แซ่บ
เออ
อ่ะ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 
คันคันต้มคันต้มจืดไรกับบ่แซ่บพี่น้องขมอำลำ
นี่ยังบ่ขมปานใดเด้อจ้า
เอาเอาเอาแม่เอา โอ้ สุดยอดเลยวะ
พี่น้องแล้วโทรมาอีกแล้ว
ใส่คำใหญ่มาก
พี่น้องโทรมาอีกแล้ว
เออ
นี่ส่วน
อืม โทรมากอายุหันละพี่น้องก็ได้ กินข้าวก่อน
โทรเร็ว
อิ่มท้องไปก่อนบ่ต้องไปสนใจกับโทรศัพท์ อืม
นี่เนี่ยหวานเนี่ยหวานสินะ
เออเนื้อหวานพี่น้องเนื้อหวานหมูหวานบ่แม่นเนื้อหวาน อันนี้คือหมูหวาน
กำลังกินยกขึ้นเป็นถาด
บ่หยิบมาเลยเออหนามากระไดมา เบิ่งพี่น้องหมูหวาน
สองเคียงแล้วโทรมาสองเคียงแล้ว
เนี่ย มัดละสิบบาท อันนี้ก็ แคบหมูสิบบาท แกะบ่ได้มันสิ
มันประกอบ
มันสิบ่กรอบมันก็เลยเอาไว้จังซี่
มีอันแกะ
บัดสิกินก็จังแกะ
มีอันแกะ
เห็นบ่พี่น้องกับตำบักถั่วโอ้ยจะมันสุดยอดเด้อพี่น้องเอ้ย มามามาพี่น้องมากินน้ำกันบัดนี้เด้อ
มาบ่ได้
มากินน้ำกันมากินน้ำกัน
เอาอีกใกล้หน่อย
แต่ขาดตำมาตัวผู้ยกมาเนี่ย ตำมาตัวกระดอกอัญชันเนี่ย
ยก
อืม
อืมนะ
ไปแล้ว
นะ
เอาให้หมด
ตำบักถั่วกินกับดอกอัญชันพี่น้อง พี่อ้วนขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อ
แซ่บ
หิวข้าวแห้งแล้ว
แซ่บน้อย
เอาเอายายที่ตัวตำมาตัวป่ะเนี่ย
อ้าวยายสดตำบักถั่วยายว่า
เดี๋ยวมันบ่เต็มส่วนบ่แซ่บ
โอ้ แซ่บป่ะแม่
แซ่บ
อุ้ยแซ่บว่าสัญญายว่า
ภาคอีสานแซ่บอย่างนั้นละ
เออเราว่าแซ่บภาคอีสานแซ่บเบิดว่าสัน
ลูกค่อยไม่ให้ได้กินค่อยแซ่บแล้วว่ะ
<laughs>
มึงอุบลมึงอุบล
ลูกไผ่แม่งวนเด้อไม่ให้ได้กินเลยแซ่บมื้อเนี่ยเขามาตุ้มมาห่มกันลูกหลานมื้อเนี่ย ได้เฮ็ดสู้กันกิน
มามามาพี่น้องมากินน้ำกันมาเนี่ย
เป็ดอยู่เลย
คันไม่ได้นอนน่ะชัวมันที่ทิ้งได้
เปิดว่าประตูที่ไปเปิด
เปิดว่าบ่เปิดห้องอยู่ตาย
บ่เปิดดอกบ่เปิดดอกยังไทยอยู่
เออ
อย่าไปสุนโทรศัพท์เลยน่ะนะมันสิกวม
อย่าไปทำโทรศัพท์เขาเด้อ
อ่ะพี่น้องพี่น้องมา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 ตำบักทั่ว
ข้ามหน่อยแท้
ทำไงมัน ปากสิเสีย
ที่นั่นมันกินคุยเอาคุยเอาเนาะ
ดอกอัญชันกับตำบักทั่ว คุยเอาโอ้ย
อืมอืมอืมแซ่บหลายแซ่บหลาย
อืม
เอาเจ๊ก็รู้ว่า
อย่าเบิ่งปั้นเข่าเด้อพี่น้อง เบิ่งปั้นเข่าเด้อ
เจ๊ก่อนนะว่า
อืม
ว่า
แกงหนังแกงหนัง แกงหนังใส่กิริก
หนังบ่ทันเปียเป็นใดบ่ทันเปียเป็นใดนัง
มันเปื่อยบ่นะว่า
นะนะ
ไม่จานเนาะ ซักไม่ขาดเลย
แกงผักกิเหล็กแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
แต่ถ้าเจ๊จะ ยังไม่ยังไม่
ตำบักทั่วก็แซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
เติมน้ำมันก็ใหม่ก็
ขอตัวไปกินข้าวกันนะพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อช่องยายอ้วน channel เด้อค่ะเด้อ พบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ